นะครับวิธีการคัดเลือกมะพร้าวครับก็ต้องดีดดูนะครับ ดีดดูต้องคัดให้เป็นนะครับต้องคัดให้เป็นจากนั้นก็เริ่มฟันนะครับ เริ่มฟันมาเรื่อยๆนะครับ มีดนี่ไม่นิแนะนำให้ใช้มีดเล่มใหญ่นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มีดดวงที่หนักเกินไปนะครับ เอาเนื้อมีดบางๆนะครับ เวลาฟันนะครับให้หันหัวมันนะครับ เนี่ยหันหัวมะพร้าวเข้าตัวนะครับเห็นไหม เวลาฟัน ฟันมาเรื่อยๆนะครับฟันให้รอบนะครับดูนะครับ เวลาฟันให้หันเนี่ยนะครับอ่าหันตัวนี้เข้าตัวเรามาหันเข้าตัวนะ อ่าตรงนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าวที่แข็งหน่อยนะครับเราเลือกที่จะฟันตรงนี้นะครับ อ่าฟันเบาๆนะครับไม่ต้องลงแรงนะครับ ฟันจึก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 ลงไปเลยนะครับอย่าฟันแรงนะครับเดี๋ยวเนื้อจะแตก พยายามรับมีดให้คมนะครับ รับมีดให้คมตลอดเวลาเลย อ่าฟันมาเรื่อยๆนะครับอ่าเวลาเวลามันติดนะครับห้ามงัดนะครับให้ดันลงไปนะครับให้เฉือนลงไปนะครับห้ามงัดออกโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนื้อกะลา เนื้อมะพร้าวที่ติดกะลานะครับมันจะติดออกมากับกะลาแล้วมันก็จะรั่วนะครับมันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า นั่นเป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับอ่าเมื่อฟันครบรอบแล้วนะครับอ่าให้เอาเขาควายนะครับมาแทงแทงข้างบนหัวก่อนนะครับ อ่าแทงบนหัวหันหัวขึ้นไปนะครับอย่าตั้งแทงเด็ดขาด หันหัวมะพร้าวก็คว่ำมันลงไปนะครับอ่าแล้วก็แทงนะครับค่อยๆแทงนะครับแทงบนหัวก่อนนะครับ แทงแล้วก็จะดันมะพร้าวดันใน อะไรเนาะดันดันในเขาควายไว้หน่อยนะครับอ่า เมื่ออ่านี่เห็นไหมเห็นไหมถ้าเราดันแล้วมันจะงัดกะลาขึ้นนะครับอ่า เมื่อสุดแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับเอามีดแกะสลักนะครับมาแต่ง ค่อยๆแต่งไปนะครับ แต่งเพื่ออะไรแต่งเพื่อเปิดช่องที่จะแทงหัวมันอีกนะครับ แต่งให้เปิดช่องที่จะแทงหัวมันได้ง่ายๆนะครับ อย่าไปรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ทำใหม่ๆไม่ต้องรีบนะครับสำหรับพ่อค้ามือใหม่นะครับ อาชีพนี้จะเกิดขึ้นมาทุกปีเลยนะครับ ปีไหนก็มีมะค้าพ่อค้ามาขายมะพร้าวหน้าใหม่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับอาชีพนี้ มะพร้าวก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ถูกมานานแล้ว แต่งแต่งนะครับแต่งเปิดขอบมันนะครับ อืมแต่งให้สะอาดนะครับอ่าจากนั้นก็เอาเขาควายนะครับอ่าตัวนี้จะใช้เขาควายตัวที่อ่อนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเพราะว่าแทงหัวผมจะใช้ตัวอ่อนนะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวอ่อนมันจะแทงง่ายกว่านะครับให้โน้มเขาควายมาข้างหน้านะครับโน้มมาเรื่อยๆนะครับโน้มมามากๆยิ่งดีนะครับเมื่อมันสุดดันนิดเดียวเห็นไหมเมื่อกี้ ผมจะดันนิดเดียวนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันครบรอบแล้วแทงครบรอบแล้วนะครับ เมื่อแทงครบรอบเสร็จแล้วก็คว่ำมานะครับ อ่าคว่ำมาก็โยนกะลาทิ้งมันจะขาวมากครับก็แต่ง เนื้อกะลาที่ติด เนื้อกะลาที่ติดเนื้อมะพร้าวออกนะครับ ต้องแต่งดีๆนะครับ แต่งสวยๆมันจะได้น่ารับประทานนะครับ คนซื้อเขาก็ชอบของสวยๆนะครับ อย่าให้มีเนื้อกะลาแปะปนอยู่นะครับ อ่า แต่งเสร็จก็ อ่า ตรวจสอบดูอีกรอบนะครับ บางคนจะดึงจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครจะแต่งแบบไหนได้หมดนะครับ แต่ให้มันสะอาดให้มันเกลี้ยงที่สุดนะครับ อ่า จากนั้นก็เอาฝามาปิดนะครับ ฝามาปิด อ่า นี่นะครับ เสร็จนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ อ่า แบบนี้เราจะขายลูกละสามสิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา อ่า แล้วก็วางโชว์ได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นขอบคุณครับ